ได้อ่าน สิ่งที่คุณ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ ได้ออกไปพูดกลางเวทีนะ ที่ออกมาเตือนออกมาเตือน ประชาชน ว่าถ้าเพื่อไทยชนะ เขาก็จะมีโจทย์เดียวเลยนำคุณทักษิณกลับมา นิสัยนี้ไม่เปลี่ยนจริงๆนิสัยคุณอภิสิทธิ์ นิสัยพรรคประชาธิปัตย์ นะที่ชอบโยนขี้ให้กับคนอื่นไม่เคยดูเลยว่าตัวเองผิดยังไง มีการบกพร่องยังไง แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยน เลยก็คืออะไร ชอบทำให้คนกลัว นะชอบหาผี นะชอบทำให้ มีการแตกแยกกันในสังคม โดยที่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ครับไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับว่าเพื่อไทยเขาจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร ปล่อยให้ประชาชนเขาตัดสินใจว่าจะเลือกเพื่อไทยหรือเลือกเพื่อไทย นะ คุณอภิสิทธิ์ต้องเลิกไอ้นิสัยอย่างนี้ครับ ที่หาสิ่งที่มาอ้าง นะที่สร้างความแตกแยกให้กับสังคม ที่สร้างความกลัวให้กับคน นะ คุณทักษิณเขาไม่ใช่ ผีที่คนไทยมองไม่เห็นหรอกครับให้เป็นการตัดสินใจของคนไทย นะแล้วสุดท้ายแล้วนะให้คนไทยตัดสินใจว่าจะเลือกใครแต่ตอนนี้ผมพูดเลยนะครับ ไฟที่มันไหม้อยู่เนี่ย มันไม่ได้อยู่กับพรรคอื่นเลยครับไปอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ คุณไปตั้งใจดูพรรคประชาธิปัตย์ของคุณดีกว่า นะ แล้วไปดูซิว่าพรรคคุณน่ะ นะ นำสมาชิกยังไงเข้ามาอยู่ในพรรคมั่ง นะ ผมว่าน่าจะดีกว่าไปนั่งด่าโทษ คนอื่นนะคุณเป็นผู้ใหญ่นะคุณอภิสิทธิ์ครับคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ นะคุณเคยเป็นถึงอดีตนายกนะ นะ คุณก็เป็นคนที่ช่วยให้มีเผด็จการเกิดขึ้นในประเทศไทยนะ มองตัวเองในกระจกมั่งครับ ก่อนจะไปนั่งโทษคนอื่น พอแล้วครับไอการเมืองการแตกแยกจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่เก่งในการโทษคนอื่น ที่เก่งในการด่าคนอื่น แต่ไม่เก่งในการแก้ไขปัญหา ของประชาชนของปากท้องหรือของพรรคตัวเองเลย ไม่ศรัทธาและไม่นับถือเลยครับกับสิ่งที่คุณพูด